ครับ
หืมหนูทำอะไรคะวันนี้เด็ก
วันนี้เป็ดจะมาทำ
ๆสา
สาคูไส้หมูครับ
โอเค วิธีทำคืออะไรลูกเอาสาคูไปทำอะไรก่อนดีคะ
เอา สาคูไปทำประมาณนี้
ค่ะไปแช่น้ำสัก10 นาท
แล้วก็ไปโปะที่มือ
ี ครับอือหือเด็กๆล้างมือกันหรือยัง
ล้างมือแล้วค่ะ
โอเค แล้วไงอีก อือหือ โปะอือหือ
โปะให้มันกว้างๆ
ทำกว้างๆลูกประวันทำตามพี่ได้เลยค่ะ ใช่โบ๊ะโบ๊ะงั้นแหละ ใช่โอ้ยพี่เป็ดใช่ทำแบนๆ
แบนๆให้มันกว้างๆ
อือหือ ใช่อ่ะอีตีไปแล้วค่ะตีตีไปแล้วใช่เอาไว้ตรงกลางค่ะเสร็จแล้วก็ไว้ตรงกลาง เออแล้วห่อ อีตีตีลูก ครับครับลูกเอออ่ะ
พี่เป็ดขอ
อ่าอ่า ครับอือหือ
เอาอีกช้อนหนึ่ง
เอาอีกช้อนหนึ่งอ่ะรอรอ อ่ะเป็นช้อนเลยก็ได้ค่ะหรือเอาตัวลูกโตก็ได้ค่ะ อืมอ่ะตาเป็ดตาปลาหวานใช่ไหมคะ แล้วก็ทำเป็นลูกบอลเลยนะลูกนะ เอาลูกบอลตรงๆเลย
อ้าวหกอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ปลาวาฬเอามือโปะไปอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะลูก อ่ะเปะปิดเลยเอาปิดปิดปิดอือหือ ใช่แล้วก็เป่าแล้วก็ปั้นเป็นวงกลมปลาวาฬทำสิลูกให้เนี่ยให้กลมๆแบบเนี้ยลูกที่คุณแม่ทำไว้ให้โอ้โห
เสร็จแล้ว
เอ้ยไม่เด็กๆทำอย่างนี้สิคะ นี่ที่แม่บอกว่าตะล่อมมันอย่างนี้ไงแค่นี้เองเห็นไหมคะเด็กๆอ่ะ ไปตะล่อมมันหน่อย
จับด้วยมือเลยเนี่ย
อืมอ่ะใช่เออเอามือเลยก็ได้ลูกเพราะว่าเด็กๆล้างมือมาเลยเห็นไหมเด็กๆตะล่อมมันแล้วมันอย่างเงี้ยลูกหมุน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 แล้วก็มันก็นี่ไงได้อุ้ยลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย ตีตีตีดูแม่ตีทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วตีก็หมุน หมุน ตี ตีลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
หกอ่ะ
โอเคได้ ฝึกฝึกแล้วใจไปไหนละเต๋
เสร็จแล้ว
<laughs>
ขอเช็ดมือ
เอ้ย
อันนี้พี่เป็ดทำให้ประวานนะ
หืม ไม่วางบนโต๊ะสิคะลูก <laughs> ฮะแต่วางในจานก็ได้ค่ะ นั่นแหละลูกเออ
สมมติว่าประวานทำอย่างนี้
พรีเซนเตอร์อะไรนะงานทิชชู่ต้องเข้าแล้วล่ะ
ประวาน
<laughs> ประวันทำไปเช็ดไปอ่ะ
โอ้ยปวด ประวานครับสมมติว่าประวานทำเสร็จแล้วประวานบอกว่าทำเสร็จแล้วครับประวานบอกว่าทำเสร็จแล้วครับ
วางไว้ลูกเดี๋ยวแม่เอาไปนึ่งให้นะคะ อ่า
ไม่ใช่วางไว้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
อืม
ใช่ เดี๋ยวพี่เป็ดทำให้ดูนะพี่เป็ดทำแบแบใช่ไหมอย่า พี่เป็ดท แม่แบตักอันนี้มาหนึ่งช้อน
อืม
แล้วก็ คลุมอันนี้ก่อน
อือหือ
พลิกอีกด้านหนึ่ง
อือหือ อืมแล้วจะล่อมกดลงไปเบาๆเห็นไหมมันก็ขึ้นแล้วลูก พิซซ่าคูไส้หมูที่ใหญ่ลูกใหญ่มาก <laughs> อ่ะ โอเคไหมคะ
หนึ่งลูกต่อหนึ่งคนใช่ไหม
อ๋อให้กินแค่หนึ่งลูกต่อหนึ่งคนแปลว่าไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเช็ดค่ะลูกไม่ต้องประวานขา ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเก็บทีเดียวลูก อืมโอ้โหพี่เป็ดลูกอยู่ลูกสวยมากดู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 พี่เป็ดทำเป็ดเขารู้หลักแล้วว่าเขาควรจะแบบเอาน้ำหนักมือยังไง
อันนี้ข้าวแบบนี้มันเริ่มหมดแล้วนะ
อืม อะไรคะ อ่าฮะ โอเค
งานเทชชูก็เริ่มมาแล้วนะคะ
โอเค
พี่ตีมา ตามมาแล้วเนี่ย
<laughs>
ไปช่วยหน่อย
ทิชชู่ไม่ยังไม่ต้องเช็ดก็ได้ลูก อ่าอ่าอ่าเป็นอะไรกับทิชชู่ปะเนี่ย
เรียก
โอเค
ปัน ปัน
โอ้โห สี
ปันปัน
เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคเลยเด็กๆป้อนลูกใหญ่เวอร์มากกินให้ได้นะลูก
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วน้องทำอะไรเสร็จแล้วคะ
ทำสาคูเสร็จแล้วนะครับ
หลังจากที่เราปั้นกันแล้วใช่ไหมคะ พี่เป็ดวางไว้ในซึ้งเลยเดี๋ยวคุณแม่เอาไปใส่ในหม้อให้
แล้วแต่ก็จะได้ลวกเอง
อือหือแล้วก็ตั้งน้ำร้อนไว้นะครับเราก็เอามานึ่งนะครับ สัก10 นาที เดี๋ยวเรากลับมาดู5 นาทีก็ได้5 นาทีมาเปิดดู โอเครอ ดูกันนะครับ ฟุยโอ้โห โอ้โหมีควันด้วยอ่ะ ครับผม หลังจากผ่านไป
เสร็จแล้วนะครับ
ครับมาคุณแม่เปิดให้มันอาจจะร้อนลูก
เอาผ้ามา
แล้วหนุ่มแม่จะเปิดให้ดีไหม
จะเปิดเอง
แล้ววางไว้ข้างๆนะคะ อือฮึ โอ้ สาคูของพี่เป็ด
นี่เหรอสาคูคะ
ใช่ พี่เป็ดตักใส่ถ้วยก่อนลูก อือฮึ
ตักใส่ถ้วยแล้วมันจะติดกันไหมครับ
ก็อาจจะติดอ่ะ แต่เดี๋ยวเราเอาน้ำมันใส่มัน
แกะอันนี้เสร็จแล้วนะครับครั้งนี้เราก็จะโรยกระเทียม
ครับถ้าไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ถ้าใส่ก็หอมดีเหมือนกันใส่นิดหน่อยก็ได้ลูก ชิมนะครับ
ครับ นี่นะครับที่ผม
ทำ
ท
เรียกว่าอะไรนะสาคูอะไรคะ
สาคู
ไส้
หมูครับ
ร้อนนะดูทำท่าฟินสิลูก ไม่พูดนะคะมีอาหารอยู่ในปาก ทำเยี่ยมสิลูก เยี่ยมไหม เยี่ยมโอ้
แต่ bye bye กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็ดจะบอกว่า กดเยี่ยม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผม